ว่าจะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะปาดนอกตัดเข้าใน
โอ้โหสวยสับเกียร์ปั๊บยก นั่นแน่สาดนิดนึง
ขับ โอ้โหขับรถสไตล์นี้เขาเรียกว่าศิษย์มีครู
โอ้โห
นะฮะ มันจะเป็นเทคนิคกับการขับนะสังเกตดูมือใหม่ๆเนี่ยก็จะยังตายในอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้ามือเก๋าๆหน่อยก็จะปาดนอกแล้วก็ฉกเข้าในได้เนี้ยหมุนไม่ทันแล้วเบรก
มา หมุนไหมหมุนไหมไม่หมุนเอออยู่เอาอยู่เอาอยู่
เขาเขาให้โค้งขวาจะไปโค้งซ้ายซะแล้ว
แม่เดินเบาๆเขาบอกแม่ นะเวลาดีครับเวลาดีครับจ้า เอาละ
นะครับ
เวลาครับ
ศูนย์ห้าสี่สามแปดครับเวลา qualify รอบแรกครับ ไม่สวยเสียจังหวะในการหมุนไปนิดหนึ่งฮะแหยงอยู่ หนึ่งหรือสี่สามแปดหรือหนึ่งสามแปด
สี่สาม
อ่าถูกครับผมจดถูกแล้วนะก็
<laughs> อ่าตอนนี้นะเวลาเป็นที่หนึ่งในรุ่นเลยนะครับสำหรับเบอร์สิบสาม
เพราะวิ่งคันแรก
ขอเพิ่มอีกสองคันนะครับ
อ่าเป็นสิบอ่าโอเคแป๊บหนึ่งฮะ เปิดคันเร่งมาครับเปิดคันเร่งมาครับแจ็คเซอร์วิสครับ
มาแล้วฮะกำลังจะเข้ายังธงหมักลุกนะฮะโอ้โหเวลาดีมากนะครับผม
เออ
ผ่านธงหมากรุกเรียบร้อยมีสำลักเล็กน้อย
ว้าวด้วย อ่ะส่งเวลาครับ
ดีกว่าเดิมหน่อยนะฮะนะ ศูนย์จุดห้า
สามหกเก้า
สามหกเก้า นะครับเป็นที่หนึ่งในรุ่นอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่เพราะวิ่งคันแรก เดี๋ยวมาชมคันนี้ดีฝ่า
<laughs> คันไหนครับ
เนี่ย
ของนายกอีกแล้วเหรอสนสามเนี่ย
มาดูกันดีฝ่าว่าจะหลุดจะหมุนหรือน้ำมันจะหมด